สวัสดีเจ้าเพื่อนๆวันนี้ป้าเมย์ ปามากินข้าวนอกบ้านนะเจ้า วันนี้ป้าเมย์จะชวนมากินอันนี้เลยจ้ะ หลายอย่างเลยอยากกินมากๆนานๆกินทีนะคะเพื่อนๆมาจ้ะ กินพร้อมกัน อร่อยไหมคะ กินอะไรคะวันเนี้ย อร่อย อร่อยมากใช่ไหม <laughs> นางกำลังอารมณ์เสียเรื่องชุด <laughs> จิ้ม อือหือ ไหนใส่ปาก โอ้โห อร่อยมาก ข้าวติดปากค่ะ ยูทูบเบอร์น้อย <laughs> ข้าวติดปากค่ะคุณค่ะ อืม น่ากินมากเลย อืม ส่วนคุณแม่ก็จะกินแซลมอน วาซาบิ วาซาบินะคะเพื่อน แซลมอน มาเพื่อสิ่งนี้เลย มาเพื่อสิ่งนี้ อืม ฉุนมาก มันก็จะเป็น ยำแซลมอนนะเพื่อนเราชอบกินมากอันเนี้ย ที่นี่นะ โออิชิเพื่อนๆ โออิชิอะไรนะลูก โออิชิอะไรอ่ะจำไม่ได้ โออิชิบุฟเฟ่ต์อะอาหารญี่ปุ่น อืม อ่า ไม่เอาค่ะ นี่ว่าจะเป็น ปลาอะไรอ่ะ นี่ปลาอะไร อันนี้ปลาอะไรอ่ะ อืม ขึ้นจมูก หืม อะไรนะคะ อันนี้หอยเพื่อน หอยแมลงภู่โอ้โหเลิศ นี่เพื่อนๆเข้ามาสั่งของ อันนี้ร้านอะไรนะ
หืม
โออิชิอะไรนะ พรีเมียม
ไม่ใช่
นี่ค่ะเพื่อนๆ กินอาหารแบบจุกๆเลยเนี่ย ป้าเมย์ก็จะเน้นนี่ค่ะแซลมอน นี่เลยของชอบมาเพื่อสิ่งนี้ นี่โออิชิอะไรนะโออิชิอะไรนะ
ไม่ได้หรอก
อันนี้โออิชิอะไรวะ อันนี้เรากดสั่งเพื่อน ทุกอย่างนี้อยู่ในบุฟเฟ่หมดเลยนะคะอันเนี้ยบุฟเฟ่หมดเลยหมดเลยอย่างบุฟเฟ่หมดเลย
ซื้อ
นะเอานะ นี่เพื่อนโออิชิอันนี้ นี่นะคะ บุฟเฟ่หัวละ เจ็ดร้อยใช่ไหม
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า ไม่ใช่ร้อยเก้าเก้าหรอเพื่อน นะคะเนี่ยค่ะโออิชินี่เนาะโฆษณาให้เขาเลยมากิน นานๆกินทีนะเพื่อนกินบ่อยไม่ได้ค่ะจน <laughs> นี่เพื่อน หอยแมลงภู่ อะไรอ่ะหกร้อยนิวซีแลนด์นะตัวอย่างใหญ่เลย นี่นะคะ โอ้สกัมบอเหมาะนะ มาเมินๆกินเผื่อเพื่อน อันอย่างก็เป็นห้องไว้เนาะแหก แหกกดแหกปะห้า มากินอาหารญี่ปุ่นพอพอมันล้ำกว่า อืม ยำแซลมอน อันนี้ปลาอะไรนะ อันนี้ปลาอะไรนะ ปลาโออ่ะ
อู้
อ๋ออันนี้ทูน่าเพื่อนๆอันนี้ทูน่า อันนี้เนื้อทูน่าสด นี่ค่ะ จิ้มวาซาบิแล้วก็ใส่ปาก เนาะ
อืม ผมเอาช้อนตักก่อนนะขึ้น นี่ เออไม่ใช่
อันนี้ของมัดเจ้าแซลมอน
นี่เหรอ
กระทะร้อน ฮะ
มันข้าวกระเทียมหน่อย
<laughs> ถึงไหมถึงไหนแซลมอน
수 없을 것 같 아.
แซลมอนเหรอคะ
매번 거짓말로
ดูหน้าตาก็อร่อยมาก
나 를 모든 게 다 상처로 남아 이미 어긋나버린
นี้ลืมชื่อเพื่อนๆอะไรไม่รู้ลองสั่งมากิน
하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내
เดี๋ยวชิมดู อะไรไม่รู้
이젠 내게 네 자리는 없어.
อะไรอ่ะ
돌이킬 수도 없 어.
ไม่ไม่ได้เหมือนไม่ได้สั่ง
지 쳐가나 봐 내가.
อย่างมะฮูลองชิมพอ
Bye, leave me by. There's no reason why, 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 reason why.
อืม ไม่รู้อะไร
놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my, my, mind, in my
นี่กุ้ง
หืม
mind.
หรือว่ากินผักอย่างนี้ดี
มันถ่ายไม่ได้เพื่อน ตอนแรก หายไปทั้งคุณเดี๋ยวเป็นด่าเลย
흘렸었던 눈물 이
วันนี้ขออนุญาตกินก่อนเด้อ ปากันไหมคลิปหน้าเจ้า
이젠 아 까 워 견딜 수.
บ๊ายบาย